ครับอาจารย์เป็นไงบ้างอาจารย์
ต้องก่อนอื่นต้องขอโทษแฟนบอลกระบี่ FC วันนี้เรามุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะเก็บ3แต้มนะ แต่ว่าฟุตบอลมันอย่างเงี้ย จังหวะผิดพลาดครั้งเดียวเสียประตู นะครับก็มีโอกาสที่จะทำ ตั้ง10กว่าครั้งแต่ มันทำไม่ได้นะมันขาดขาดเกินซึ่งทุกคนก็พยายามที่ปรับปรุงให้มันดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ให้มันมีผลงานที่ดีเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะเราก็ต้องตั้งใจเกินร้อยละตอนนี้เป็น 200-300% นะที่จะต้องทำกลับมาให้ได้นะครับ
แล้วเกมแอร์ฟอร์ซกลางสัปดาห์นี้อาจารย์คิดว่าจะแก้ตัวได้ไหมครับ
ก็ต้อง เราจะต้องดูต้องปรึกษากับคณะกรรมการแล้วก็ปรึกษากับทีมสตาฟเพราะเราจะมีแมตช์วันเสาร์ที่ขอนแก่นด้วย เพราะว่าถ้ามันใกล้วันพุธถ้าตัวบาดเจ็บไปเนี่ย ในดิวิชั่นหนึ่งเนี่ย ผลมันยังไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้ามันกรอบไปมันก็อาจจะลำบากแต่ว่าไม่ว่าใครจะลงเล่นก็ตามของกระบี่ FC เนี่ย ทุกคนต้องเต็มที่เสมอ นะครับต้องเอาคนที่สู้ต้องเล่นให้มันแพ้ต้องแพ้มันสุดใจขาดดิ้นนะหรือต้องให้ชนะใจแฟนให้ได้ ครับไม่ว่าใครจะลงสนามก็ตาม
โอเค